ถ้าคุณต้องใช้เวลาทำงานผ่าน Notebook แล้วเริ่มมีอาการปวดหลัง ปวดไหล่ ปวดข้อมือ ผมขอแนะนำที่วาง Notebook พกพายี่ห้อ Easy Stand ที่วาง Notebook 3 in 1 สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะใช้วาง Notebook วาง iPad หรือจะวางมือถือก็ได้ ช่วยปรับสรีระของคุณให้นั่งหลังตรง แก้ปัญหา office syndrome และที่สำคัญยังแข็งแรงทนทานอีกด้วยครับ ที่วาง Notebook Easy Stand มาพร้อมกับกระเป๋าผ้า มีขนาดเล็กพกพาสะดวก การใช้งานก็ง่ายๆนะครับ เพียงแค่ดึง stand ออกมากาง stand ไปด้านข้าง และวาง Notebook ลงไป แค่นี้คุณก็มีที่วาง Notebook ไว้ใช้งานได้ทุกที่ทุกเวลาแล้วครับ เมื่อเปรียบเทียบก่อนและหลัง จะเห็นได้ว่า Easy Stand ช่วยปรับระดับสายตา ช่วยให้นั่งหลังตรง แก้อาการปวดหลัง Easy Stand สามารถปรับการใช้งานได้ถึง 3 รูปแบบ ใช้วาง Notebook วาง iPad และวางมือถือก็ได้ครับ ตัว Easy Stand ทำมาจากเหล็กแข็งแรง และยางกันลื่น ช่วยให้รองรับน้ำหนักได้มากสุดถึง 40 กิโลกรัม แข็งแรงทนทาน เหมาะกับใช้ทำงานในออฟฟิศ ใช้วิดีโอคอล หรือใช้ดูหนังก็ได้ครับ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติม ที่วาง Notebook 3 in 1 ยี่ห้อ Easy Stand ตอนนี้ทางร้านลดราคาพิเศษเหลือเพียง 459 บาท ภายในเดือนนี้เท่านั้น หากสนใจสามารถคลิกปุ่มกดสั่งด้านล่าง สั่งวันนี้รับสินค้าภายใน 2 วัน จัดส่งฟรี เก็บปลายทางทั่วประเทศ 7Homezen เรื่องบ้านต้องไว้ใจเราครับ